นี่คนว่าถ่ายเรือเราเองเราว่างไม่ยุ่งวนสักนิดเดียว ว่าง
สวัสดีครับSunitJoนะครับ
โอ้บอกว่า
ที่นี่แพปลาบางเบิดนะฮะ นี่พามาชมปลาชนิดหนึ่งฮะคล้ายๆปากคล้ายๆนกแก้วนะฮะ ซึ่งชาวเลเขาก็เรียกว่าปลานกแก้วเช่นกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปลาที่อยู่ที่กองปะการังนะครับ มันจะ ปากเขาจะแข็งมากนะฮะ แล้วก็ จะ แทะเล็มกินพวก ซากสัตว์เล็กๆที่ปะการังนะครับเขาจะ เวลาดำน้ำจะเจอบ่อยนะครับปลาประเภทนี้นะฮะ ก็จะอาศัยปนอยู่กับพวก ปะการังนี่ฮะ เวลาอยู่ในน้ำจะสวยงามครับสีสันก็จะสวยฮะ แต่ ก็ติดวนมาก็ ไม่ใช่ว่าจะทานไม่ได้ครับก็กินได้เหมือนกันนะฮะ
วาง
นี่ครับ
วางวางโอ้
นั่นเลยวางไปหาเลยโอ้ยทำถุงนะ
เนี่ย
หายแล้ว วางที่ตัดสินไงไปก่อน
โอ้ยไม่ตัดหรอกตัวก็ยาว
อ๋อวางที่วางครั้งนะ
นี่ครับ ฟันจะแข็งมากนะฮะตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาตัวเล็กมอดมอดเลย
หน้าคล้ายนกแก้วฮะนี่ครับ ดูกันชัดๆนะฮะ
อ๋อไอ้แหละถามอีแหละตุ๊กตาถามอีแหละ ถ้ายาให้ไปนี่ที่ว่าเราดำมาเท่าไหร่
นี่เราจะใช้ฟันตัวนี้ฮะ แค่กินพวกเพียงก็กินนะครับพวกเพียงที่เกาะ
มีไอ้แขนด้วย
ตามปะการังอะไรพวกนี้ฮะ
เป็นปลาเดี๋ยวกลัวเขาสื่อเขาเคาะกัน
เลยนวดพามันใช่ไหมล่ะเปล่า ถึงก้อนพอดีว่านติ๊ก ฟ้าไม่เคยนะ
ได้ได้ตาโตตัวเดียว ไอ้หาย
โอเคนะครับSunitJoนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
หาเท่าเลยแล้วบอลได้ฉามืดออกมาเลย
พรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
อะไรเมื่อคืนเราหายได้ไหม
ว่าเลยรถรุ่นเรานี่ไปไหน